โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Legends นั่นเองนะครับเสียงดังไปหรือเปล่าลืมปรับเสียงแล้วกูอัดคลิปทุกครั้งลืมลดเสียงทุกครั้งตลอดนะฮะก็จะมาเล่นเกม Legends นั่นแหละนะซึ่งช่วงนี้กำลังมันมือกำลังเล่น PvP บ่อยนะครับเพื่อเอานั่นแรง50จะได้เป็น Z Power ของ Goku ระดับอันต้ามานั่นเองแล้ววันนี้เรามาเจอกับเพิ่งอัดคลิปแรกเจอทีมฟิวชั่นแบบโคตร full power เลยทีเดียวนะฮะอย่างนี้ไป ลองสักตั้งสิแล้วกู๊ดเกมถึง700ด้วยกัน <laughs> Equipment Z ทั้งหมดเลยนะทุกตัวนี้ Equipment Z อยู่3อันทุกอันเลยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ น่าจะเป็นผู้เล่นที่โหดใช้ได้ต้องลองมาวัดสักรอบหนึ่งแล้วกันพอดีนี่คือผมไปเซนไคไซยะ3โกคูสีม่วงมาก็เลยแบบว่าอยากมาทำคลิปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เชิงเป็นคลิป รีวิวอะไรมากแบบเจาะลึกเนาะเป็นแค่คลิปเล่น PvP ให้ดูเฉยว่าไซยะ3โกคูแบบเซนไคเนี่ยมันยังไงแต่ผมไม่ได้เซนไคถึงขั้น7นะได้แค่ขั้น5นะครับตอนนี้พอดีกำลังไล่เก็บเพชรเปิดอยู่ เป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมเก็บเพชรได้เปิดแบบ1,000 เม็ดนะเพราะว่าไอเซนไค3สีเขียว LF นี่ก็ไป ฟาร์มมาจากด่านลัสนะครับได้มาก็มาแลก นะก็ได้เป็นขั้น7อะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้เกม Legends มันจะได้เซนไคง่ายขึ้นนะจากการเปิดกาชารายวันทีละ20 เม็ด จากด่าน Ultra Space Time ลัสที่มันแจก Z Power ของเซนไคอะครับได้ง่ายขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนเลย แต่ก่อนนี้ต้องเปิดอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ไง ไม่ทันนะเขาเร็วกว่า โอเคโดนไปก่อน ถ้าเขากดการ์ดเขียวผมจะเปลี่ยนตัวนะโอเคโคเจต้ามาชิปแรงตีแรงมากโคเจต้าเนี่ย ขั้น7นั่นไงประเด็น ครึ่งหลอดไปแล้ว ผมหลบทันนะเนี่ย ผมไม่น่าไปสวนเลยว่ะ โอเค โอเค ชิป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 แบบนี้ ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนไปแล้วถึง2ตัวนะครับเราก็ฟรีต่อยไปเลยแล้วก็การ์ดฟ้าโดนซะ สัก หมัดไหมเล่าเกือบตาย หมัดแม่งแรงจริงโกเนี่ย โอเค เฮ้ยผมน่ากดหมัดเนาะแม่ง รีบไปหน่อย โอเค ต่อยรัวๆฮะโคเจต้ามาอีกแล้ว เราลองให้ LF ตัด combo ตอนเขาใส่ ultimate หรืออะไรสักอย่างมานะ โอเคเคฟ้าลงมาแบบนี้ โอ้เขารอมากเลยอะรอโคตรนาน ผมจะตัดเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็กดแท็บเข้าไป สวยงามตามท้องเรื่อง ชึบ แบบนี้ โอเคเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะตรงนี้เรา RR ไปก่อนได้เลยฮะเราได้เปรียบแล้วตรงนี้ เคฟ่าตายหรือโกเจต้าตายก็ได้เคฟ่าเป็นปัญหาเราเหมือนกันเคฟ่ามันปัญหามันก็ไม่เชิงผมว่าโกเจต้าปัญหามากกว่า เคฟ่ามันแพ้ทางไซยา3สีม่วงเราไง แต่ก็ปล่อยสักคนหนึ่งมันก็อันตรายอยู่ดีครับเขาสุ่มโดนโอเคเลิกพูดก่อน โอ้โหเราไปกดบัสอย่างนี้อีกแล้วไม่น่าเลยว่ะเอ้ย ชิบหายฮะแบบนี้ ความมันซวยบังเกิดละ จริงๆผมกดหมัดได้อะเมื่อกี้ผมชอบไปกดบาสตลอดเลยว่ะ เบโต้น่าจะเมดมาอะไรอย่างเงี้ยดูทรงแล้วคงต้องใช้แล้วล่ะ ไม่ก็ RR สักอย่างหนึ่งโอ้ยคอมโบยาวมากยาวเหยียดไปเลย โกเกต้ามา แทงไหวปะวะน่าจะรอดอยู่แต่เกือบตาย โอเครอด <laughs> เลือดนี่เหลือเท่าไหร่โอเคเกือบตายจริงว่ะ โอ้โดนตายแล้วครับ แบบนี้ก็เรียบรถติดสตันด้วยเมื่อกี้ โอ้ โอเคเขายกไปแล้วเมื่อกี้ก็สวยงาม ชึบ ตีไม่ค่อยเข้าวะเนี่ยแม่งถึกมากเลยว่ะ ถึกเกินไม่ดีนะเพื่อน อัตเมสักหน่อย เขายังไม่ได้ใช้ RR นะ <laughs> แม่งเราใช้ RR แล้วมันสุ่มโดนเงี้ยแม่ง สตันไม่ได้นะฮะเพราะว่าโอเคสวยงาม ชอบพุ่งมาแถบอย่างนี้แหละฉันรู้นะว่านายชอบทำแบบนี้ โอเคใจเย็นไว้ก่อนนะฮะ อ้าวอีกแล้วไง อย่างนี้อีกแล้วไง ตลอดละเราอ่ะ ไม่ได้ว่ะ <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วเขากดเมน เฮ้ยเราหลบได้ครับ แล้วก็กดเมนสวนไปเลยฮะ แล้วก็อาเมนเข้าไป ได้อยู่สวยงามแต่โกเกต้ามันจะได้ฮิวเลือดอะดิ ชิบหายแล้วโกเกต้ากดเมนไปแล้วเอาแล้วมึงยังไงเนี่ยทีนี้ เรากดการ์ดฟ้าเรียกเกตหลบของเขาออกนะฮะ อ้าวชนะตาก่อน <laughs> อุ้ยเจ็ดเคแม่งมันว่ะ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วตอนที่แบบผมเสียใครวะไอคนที่มันตายคนแรกเนี่ยนึกว่าจะแพ้แล้วโอ้ย เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ GG ไปฮะ เบต้าปลาหมึก มาเกมนี้เจอกับตีถึง3เซนไคโกเจต้าเจอโกเจต้าอีกแล้ว โกเจต้านี่เริ่มเบื่อหน้าไปแล้วเนี่ย ผมกลัวโกเจต้ามากจริง รู้สึกเป็นขั้น7แล้วมันถึกแล้วก็แรงด้วยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มันก็เก่งจริงแหละนะผมก็ไม่ได้มีด้วยอิจฉานิดหน่อยอยากมีเหมือนกันเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมแบบทุ่มทุนเปิดหามากตอนมาครั้งแรกนี่คือโคตรว้าวอ่ะตู้มาครั้งแรกตู้มากับจาเนบ้าม่วงนะฮะ ไอตัวละครตัวม่วงนี่คือยังไม่ได้เซนไคจาเนบ้านะ <laughs> ได้เซนไคตัวละครโกเจต้าตัวเดียวแม่งน่าสงสารเขามาก ไซยา3เขียวไป ทีมก็ทีมเดิมก็ได้นะ โกเทนเนี่ยอยากเอาไปแต่มันจะไปโดนโดยต้าโตตายง่ายๆเอาสิ ผมจะเอาโกเทนหรือโกคูบูไปดี ผมว่าโกเทน ผมจะให้โกเทนไปแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะดีหรือเปล่า เพราะว่าผมชอบ combo กับโกเทนมาก โกเทนมันสามารถ buff ให้กับทีมเราให้มันตีเจาะเกาะได้ ชอบมากเลย โอเค มีใครบ้าง อ้าว เขาไม่ได้เอาโกโยต้ามา สบายแล้วครับแบบนี้ <laughs> เยี่ยมไปเลย แล้วเขาเอา UI มาด้วย แสดงว่าเราหยิบโกเทนมานี่คือเราหยิบมาถูกแล้วเนี่ย สุดยอดไปเลยฮะ เจ๋งไปเลย เอาล่ะสวัสดีบาดักคุณพ่อ เอ๊ะ โอเค UI มา สวย โอเค โกหังน่าจะกดหมัดเมื่อกี้ โอ้ เราไม่น่าเปลี่ยน <laughs> ไม่น่าเปลี่ยนไซยา3มาเลย แม่ง เฟลแล้ว <laughs> โอเค เราเวลาได้อยู่ ทันอยู่ ไม่งั้นนี่คือเวลาแม่งหมดก่อนจะไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไวกว่านะฮะ ยังไง มันค้างๆอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย ชึบ ว่าไงเพื่อน โอ้ เขาเยอะกว่าไม่เป็นไรฮะ ต้องยอมโดน แต่โดนหนักใช้เล่น ค้างๆนิดหน่อยนะเนี่ย โอเค เขาชาร์จ โกเทนมา โกเทน รับหน่อย เย่ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนร่างก่อนนะฮะ ย่า ซุปเปอร์ไซย่าโกเทนมาแล้ว ขวาง ปิ้วปิ้วปิ้ว ชึบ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  UI มาไหม UI เฮ้ย หลบ <laughs> มันแหลกอะไรวะเนี่ย จะเปลี่ยน LF ไซย่า3มาลงมาหลบไม่ได้เลยวะ แม่งแหลกมาก แหลกจากที่ผมอัดคลิปด้วยมั้งปกติเล่นอะไรก็แหลกอยู่แล้วนะเราเล่นนานๆมันจะแหลก เอาแล้วมึงชิบหายแล้ว ความมันไลมาเกิดแล้วฮะ เราโดนเปิด RR ก่อนไม่ดีเท่าไหร่ เลือกหมัดแล้วกันไม่รู้ work ไหมนะ ว่าไง work ไหม ฮัลโหล อ้าว work is work เยี่ยม โอ้ย เคาน์เตอร์ทีเดียวแม่งเจ็บกว่าหลายเท่าเลยว่ะ เอาละ โอเค โดน ต้องโดน ต้องโดน โกเทนมา รับให้พ่อหน่อย ถือว่าเราโชคดีฮะ โชคดีมาก ไม่งั้นไซยา3เราตายหาไปแล้วเมื่อกี้ อ้าว โดนนะน่ะ อย่างนั้นน่ะ มันแต่พุ่งมาไงล่ะ โอ้ย มันแหลกอะไรวะ เฮ้ย หยุดแหลกดิ <laughs> แหลกมาก ผมจะกด RR เลยดีไหม RR แม่งเลยหมั่นไส้ ใช้ไปเถอะครับ ยังไงมันก็ใช้ไปแล้วฮะ จริงๆ ถ้าเก็บใช้กับบาร์ดักจะคุ้มกว่า แต่โกฮังก็ ป่วนใช้เล่นนะ โกฮังมันชุบได้ ว่าไงสุ่มโดนไหม โอเค เราสุ่มเขาโดน <laughs> เขาสุ่มเราไม่โดน เราสุ่มเขาโดน โคตรเชี่ย ไป หัวเมง เข้าท้องพี่ ย่า ไซยา3แบบ double แล้วก็มีเลือดเด้งนะฮะ ขึ้นมานิดหน่อย ชิปผมจะกดสวนไปเลยโอ้เขาหมัดเขาแถบได้เร็วกว่า อ้าวสวัสดีครับแบบเนี้ย มาใครจะ cover chance ก็เข้ามา อย่าแหลกด้วยโอเคไม่มีใคร cover chance ก็ดี ไซส์3มา โอเค ไม่ได้ว่ะตายน่าจะหลบก่อนลูกนี้ หลบไปแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง โอ้สวยมากแบบนี้ ต้องตัดคอมโบแล้วฮะไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆแล้วก็กด โอเคเขาได้แล้วอย่างนี้เขาได้แล้ว อ้าวไม่ใช่ว่ะ สวยงามเพราะว่าเขาหลบไปแล้วนะฮะแล้วผมจะกดเมนไปเลยละกันยังไงก็ตายอยู่แล้ว UI มาก็ต้องตายอยู่แล้ว ตายไหม ผมว่าตายได้จริง เพราะอัลติเมทมันแรงมากตัวนี้ ไปคุณพ่อตาย <laughs> บอกแล้วมันตายจริง ชิปโอเค UI กับไซย่า3โอเคกูแพ้แล้วกูสุ่มวืดเองแม่ง มันบางทีก็ขึ้นนานบางทีก็ขึ้นเร็วฮะเป็นอย่างนี้แหละเกม โอเคเรามีกันธาตุอยู่นะได้อยู่ฮะจังหวะนี้ ไม่เข้าเพื่อนเรามีกันธาตุ เรามีกันธาตุเพื่อน นายตีเราไม่เข้าหรอกตอนเนี้ย เสื้อขาดเหมือนกันทั้งคู่ <laughs> เสื้อขาดเหลือเป็นเสื้อด้านในทั้งคู่เลยฮะ UI กับไซย่า3มา ปะทะกันหน่อย อย่าแหลกก็พอแล้ว ชึบชึบชึบ โอเคเรารอเขาครับนี่คือวิถีของการรอไงล่ะ โกเทนมา ย่าปาบาสเข้าไป มันแหลกแหลกจริงๆนะเนี่ยผมต้องรีเกมแล้วล่ะมาไหว้หนึ่งครั้ง ทุบหัวคุณพ่อนี่ผลักเข้าไป ปาแล้วรอบหนึ่ง ปาสองรอบ สวยงาม ปา อันเนี้ยผมบอกเลยผมยอมรับว่าดวงผมช่วยตอนรอบแรกที่ผมสุ่มโดนไม่งั้นเราเสียไซยา3ตัวละครเราไปอีกหนึ่งตัวก็เสียเปรียบอย่างมากฮะ โอเค ชนะได้ก็ถือว่าดีแล้วมันก็คือดวงก็คือส่วนหนึ่งของการเล่นเหมือนกันในเกมนี้นะครับดวงก็คือส่วนหนึ่งของการเล่น ถูกไหมใครจะเถียงผมอ่ะ เอาละครับทีมนี้เจอกับทีมของ Universe นั่นเองเหล่าจิเลนท็อปโปมากันเต็มที่งั้นก็จัดเข้ามาเหมือนเดิมครับดูโออย่างไซยา3ทั้ง2ตัวนะ double ไซยา3เซนไคก็เป็น main หลักของผมอยู่แล้วผมชอบไซยา3เนี่ยแล้วมันเก่งทั้งคู่ด้วย <laughs> นะก็หยิบแม่งเลยแล้วก็ โกเทนเนี่ยเอาไปได้ฮะ ผมก็จะเอาโกเทนเหมือนเดิมครับเพราะว่าโกเทนเนี่ยมัน <laughs> อย่างที่บอกไปรอบที่แล้วผมชอบมันไงเสียดายอย่างเดียวคือดาวผมน้อยไม่ได้ปลดดาวเพิ่มมากมายขนาดนั้น ได้มาเมื่อเดือนก่อน ก็เลยหาโอกาสมาเล่นเลยแล้วกันนะครับโอเคเขาเอาไอหมามาไอหมาม่วงมาเรียบร้อยเสร็จทางโกเทนครับแบบนี้ <laughs> โอเค ชิบ มัวแต่ถอยเกินไปหรือเปล่าจิเลนมาครับซึ่งก็โดนหมุนตัวแล้วก็ต่อยปิวปิ้ว หมุนตัวได้แย่มากเลย อ้าวสวย เรียบร้อย <laughs> หลบได้สวยนี่เพื่อน เอาล่ะแชมป้าลงมาไหมแชมป้าไม่ลงโดนรถคิ ไม่ลงก็จิเลนโดนเข้าไปเกือบตายแล้วนะ โอเคเขาหลบฮะ ต่อยแล้วไม่เข้าฮะ โอเคหมามาแล้ว หมาบ้าพี่สุนัขบ้ามาแล้วนี่เป็นไงโควิด หมาโควิดมาแล้วเฮีย ปล่อยพิษใส่มือเอาหลบหลบไปหลบมา <laughs> ไปโกเทนปาหินจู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  ซุปเปอร์ไซย่าโกเทน is here ปาบาสต่อ อัปเกรดจากหินเป็นบาสนะ แล้วก็การ์ดเขียวหลบได้ใช่ไหม หลบได้ก็เจ๋งเราก็หลบได้เหมือนกันเขาต่อยเรามาโอเคเขาเสียกระโดดไปแล้วแล้วก็หลบแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อยแบบนี้โอเค ทีนี้ก็เจเลนมา อ้าว เจเลนไม่มา กูก็ตายอย่างเงี้ย ตัดแม่งเลยฮะตัดแม่งเลย แล้วก็การ์ดฟ้าไปเลย แล้วก็ RR ไปเลย <laughs> วิถีบ้านๆต้องอย่างนี้แหละ เรียกหลอดหลบด้วยการ์ดฟ้าไงล่ะล่อซื้อไป ไอหมาจัดการไอหมาไปก่อน มันติดโควิดไม่ดีเท่าไหร่ หมาตายครับฆ่าหมา เยอะ หัวเม่งหมาขึ้นเตาใส่หมาไป double เยอะหมาโดนขึ้นเตาตายไปแล้ว ลาก่อนไอหมาบ้า ว่าไงแชมป้าสวัสดีครับ โอเค คุ้มค่าให้รอคอยจิเลนมา ไม่มาก็จะมีสักคนที่ต้องตายแล้ววะ ผมไม่ยอมแน่ไม่ยอมกดหมัดไปแน่ไม่งั้นต้องโดนตัด cover share แน่นอนเอาล่ะแชมป้าลาก่อน ทีนี้ก็ไซย่า3โกคูสีม่วงก็มีที่เล่นแล้วครับสบายขึ้นเยอะ ยังไงเราก็ได้เปรียบแบบมหันต์ตรงนี้คือเขาพิชนะยากมากๆอ่ะ เอ้ยโอเค โอเค โดนเข้าไปโอ้ต่อยแรงใช้ได้ การ์ด โอเคครับการ์ดเขียว นึกว่าการ์ดฟ้าท่าเหมือนกันมากเลย ชึบ ปิ้ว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  โกเทนยังเพิ่งตายนะเว้ยโกเทน โอเคตายแล้วไม่อยากให้ไซส์สาวมารับมันกลัวโดนสักอย่างอะไรอย่างงี้ไง เอาล่ะจิเลนเข้ามา เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหไปพุ่งกดหมัดพอดีตอนนี้เขาแม่งอามาแล้ว ฟ้าแล้วกันนะ เฮ้ยประมาทไม่ได้เนี่ย แต่เราเหลือไซยะ3สีม่วงก็สบายอยู่ฮะ เราชนะทางธาตุเขาอยู่ ยังไงก็คือจิเลนนี่ตีไม่เข้านะ ถ้าเป็นไซยะ3สีม่วงขั้น7นี่ยิ่งตีไม่เข้าเลยนะมันจะถึกด้วยฮะ อ้าวชิบหายแล้วกู นายหลบไปแล้วฉันรู้นายหลบไปแล้วฉันรู้ตายซะ ไม่เราได้เปรียบกว่ามาหันนะเพื่อน รอบนี้ก็ไม่เลวนี่ถือว่าเป็นการปิดคลิปสุดท้ายแล้วกันว่าผมจะแพ้ชนะนะมาดูกันในคลิปนี้เจอกับทีมเซนไค นะฮะมีโกฮังรีเจนโรสนี่3ตัวด้วยกันนะน่ากลัวเหมือนกันนะอย่างนี้ เหมือนเดิม double ไซยะ3เหมือนเดิมครับไม่สนธาตุไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วก็ตามในสุดท้ายเป็นโกคูบูก็ดีนะ เพราะว่างั้นก็คือโกฮังเนี่ยเขาต้องหยิบมาแล้วผมว่า ยังไงคือเขาต้องหยิบโกฮังไซยะ2เล่นอยู่แล้วแหละผมว่านะแล้วเป็นสีแดงด้วยไงเราหยิบสีฟ้าไปสู้เผื่อให้มันคณามือหน่อย นะครับ มามีใครบ้างโกฮังมาใช่ไหม โกฮังมาอยู่แล้วแหละ <laughs> ยังไงก็ต้องมาตัวละครสุดโกงอ่ะ เอาล่ะมา โอ้เขารอเนี่ยรอนานมากโอเคจำไว้ก่อนเขารอนานมาก <laughs> เขารอนานจริงใจเย็นมากคนนี้ โอเค โดนต่อยไปก่อนนะครับถือว่าต่อยแรงใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้เกือบครึ่งหลอด โกฮังมาฮะ ชึบ ผมยังไม่อยากเปลี่ยนให้โกคูบูลงมาเล่นนะไม่งั้นมันจะให้โกเทงเขามาปิดแทนมันจะไม่ดีเท่าไหร่ โอเคเขาหลบไปแล้วฮะ โอเค อ้าวเขารออะไรวะเฮ้ย นายรออะไรของนายอ่ะ หลบไปแล้วโอเคเขาจะรอ <laughs> ผมก็รอเกินไป เขาแบบผู้เล่นอย่างเงี้ยมันน่ากลัวคือว่าสับเปลี่ยนการเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะงงเอาเองครับเดี๋ยวรอบนี้รอรอบนี้ไม่รออะไรอย่างเงี้ยมันจะงงเอาเองไง เปลี่ยนมาก่อน โอเคสวยงาม รอบนี้เขาช้าเองฮะ เฮ้ยดราก้อนบอลหายไปไหนหมดวะเนี่ย การ์ดเด้งช้าเหลือเกิน เรียกหลอดหลบมาหน่อยนึง สวยงามครับ ไซส์3 LF มาเอ้ยไม่ใช่ LF สีม่วงมา แบบนี้ RR ไปเลยไหมใส่ไปเลยหมั่นไส้ฮะ โกเท้งโดนไม่คุ้มเท่าไหร่วะจริงๆนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมกด main แล้วกดใช้การ์ด main ไปเนี่ย กดใช้ ultimate ไปเนี่ยมัน จะไม่ทันรู้สึกนะมันจะมี cooldown นิดนึงอ่ะ delay หน่อยนึงเงี้ยมันไม่น่าทันวะเลย RR ใส่แม่งเลย ไม่รู้คุ้มเปล่า <laughs> ใช้ไปแล้วอ่ะ เรียกหลอดหลบอีกรอบนึง อ้อผมรีบเองโอ้โหแรงจัดแรงจัดโอ้โหไม่เปลี่ยนนี่โดนตายแน่นอนไม่เปลี่ยนกูตายแน่ เรารอตัดได้ฮะ โอ้เชด ยังไงดี โอเคเขาหลบ โอเคสวยงาม น่าจะพุ่งไปหลบเนาะดอทเข้าไปแล้วก็หลบแต่เหมือนจะทันไหมไม่น่าทันหรือเปล่า แรงมากเลยฮะ โอเค ใจเย็นไว้ก่อนเขาเก็บโกฮังไว้ใช้อ่ะ สวยงาม ชึบ แค่3เล่นแล้วกันนะ แบบนี้ชึบ ไซยา3นี่มันสามารถปิดหลอดเลือดได้เลยฮะไม่ต้องรอเร่งเลือดใหม่ เขาต้องเปลี่ยนโกฮังลงมาเล่นเปลี่ยนมาโกฮังเร็วเข้า ไม่เปลี่ยนนี่พ่อเองตายนะ สวยงามรู้งานดีเนี่ย <laughs> แสดงว่าเขารู้อ่ะงั้นยังรู้ว่ามันแบบโดนทีเดียวมันจะตายยังเปลี่ยนมาให้ฮะ ซึ่งโกฮังก็เด้งเลือดได้จากการกดเมนเนาะมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคครับ สวยงาม หลบได้ใช่ไหม หลบไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ เขียวแล้วกันนะ ชอบน้ำเขียวรอบนี้ ผมใส่เสื้อเขียวไว้เนี่ย มาพลังแห่งน้ำเขียวโอ้โหไม่ได้ <laughs> เอาล่ะเขา RR ไปแล้วก็หมดห่วงได้แต่ทีนี้เอาไงดีเนี่ย 2-2 เท่ากันฮะ โกฮังยังไม่ได้กดเมนด้วย โอ้ชิบหายแล้วค่ะแบบนี้ไม่เร็วไม่ดีเท่าไหร่เลยอ่ะ มันแย่มากเลยอย่างงี้ โกคูตาย เพราะว่าโกคูเด็กยังไม่ได้กดเมนเลยฮะ เอาแล้วมึง งานมีเรื่องแล้วฮะแบบนี้ ประเด็นเรามาละ ตอนนี้ผมกดฟ้าใส่เข้าไปได้แต่ฟ้าจะตายไหมอ่ะ ไม่น่าตายมันชนะทางธาตุเนาะ เอาเขาเอาว่ะบีมแคส พ่อลูกพ่อกับพ่อด้วยกันเอาละต้องชนะต้องชนะต้องชนะเขาย่า ไม่เรา โอ้โหโคตรเบาไอ้เหี้ยเบาชิบหาย เอาไงดีวะ กดเมนแม่งเลยกูลนแล้วแม่ง ไม่ทันครับเขาหลบเร็วกว่า ตายวะเกมท้ายตายมันตกมาเกมท้ายแม่ง ผมอาจจะไป RR ตอนรอบแรกใส่ผิดคนหรือเปล่าน่าจะเก็บไว้ก่อน ถ้าผมใจเย็นเก็บไว้น่าจะดีมีประโยชน์กว่านะผมว่า ก็แพ้ไปตามระเบียบครับ ก็เป็นเกมที่ดีนะก็แหละประมาณนี้นะฮะผมนะก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ก็คงต้องจบลงเพียงแค่นี้ครับพอดีอยากมาอัดให้มันแบบหายคิดถึงเกม Legend ไงเพราะ Legend นี่คือนานๆทีลงทีนึงอะไรเงี้ยนะก็อย่างที่เห็นครับนั่นแหละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ วู้